วันนี้ศาลฎีกาอ่าน คำพิพากษาคดีของเจ๋งดอกจิก เจ๋งดอกจิกนี่ก็ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับเมื่อโอ้โหต
53 นู่น
ั้งแต่53เลยนะฮะ
15 ปีแล้วนะครับ
โอ้โห
เนาะ
โอ้
กว่าจะมาถึงศาลฎีกานี่โอ้โห
15 ปีครึ่งเลยนะพี่เพราะว่า20 พฤษภาคม53นะครับเหตุการณ์ของการชุมนุมกับนปชนะฮะ เหลือ ผู้ต้องหาอยู่2คนหลังจากศาลอุทธรณ์ผ่านมานะครับศาลอุทธรณ์9 มกราคม 66 นั้น จำคุกนะครับยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกนะจำเลยที่ 7 8 ปีลดโทษ1 ใน 3 คงจำคุก5 ปี 4 เดือนไม่รอลงอาญาเสกสุขหรือสุขพลตื้อจำเลย12มือยิง M79 นั้นก็จำคุกตลอดชีวิตนะครับจำเลยอื่นยกฟ้องตามศาลชั้นต้น7 กับ 12 นั้นยื่นฎีกานะครับทั้ง2คนสุดท้ายยื่นฎีกา มาวันนี้นะฮะศาลฎีกาตรวจสำนวนตอนแรกเนี่ยคุณเจ๋งพี่เจ๋งดอกจิกเนี่ยนะครับก็แถลงต่อศาลว่าอยากจะขอเลื่อนการอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาไปอีก1นัดเป็นเวลา30 วันเกรงว่าถ้ามีอาการป่วยกำเริบในเรือนจำนั้นจะรักษาด้วยความยากลำบากแต่สุดท้ายแล้วศาลฎีกาไม่ยอมครับนะฮะศาลฎีกาไม่เห็นด้วยนะครับจึงอ่านคำพิพากษาในวันนี้ นะครับการกระทำ ในการมีเจตนาทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ทหารในที่เกิดเหตุกระทำการข่มขืนจิตใจให้กลัวว่าเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินแตกต่างจากการร่วมกันทำให้เสียทรัพย์การกระทำของจำเลยนั้นเป็นการกระทำความผิดหลายกรรมต่างกันที่ศาลอุทธรณ์นั้นลงโทษมาแล้วนั้นนะครับศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย ศาลฎีกาคำฎีกาของจำเลยก็คือคุณพี่เจ๋งนะครับ กับเสกสุขเสกเนี่ยนะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนครับ หลังจากคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วเจ๋งดอกจิกหอมศีรษะลูกสาวที่นั่งเคียงข้างจากนั้นศาลก็ออกหมายขังนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวทั้งสองคนไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ 15 ปีก่อนหน้านี้ช่วงนั้นก็เป็นช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนั้นก็มีข้อกล่าวหาว่าไป ตั้งรัฐบาลกันในค่ายทหาร
ครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนไหวชุมนุมต่อต้านหัวหอกก็จะเป็นนปชนะครับตอนนั้นก็เป็นคุณพี่วีระเนาะ
ครับด้วยครับ
พี่วีระมุสิกพงศ์
วีระมุสิกพงศ์
คุณณัฐวุฒิ
อริสมันพงษ์เรืองรองไปที่พัทยาไปล้มการประชุมอาเซียนนะฮะจนกระทั่งการประชุมนั้นจบเลยนะครับผู้นำต่างประเทศต่างๆนี่ก็ต้องหนีออกจากการประชุมไปกันคนละทิศคนละทาง
อืม
นะครับสร้างความเสื่อมเสียอย่างชัดเจนนะ แล้วก็มีบางคนก็ไปเฉลิมฉลองชัยชนะนี้นะครับ ทั้งที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งใกล้พัทยา มีอดีตรองหัวหน้าพรรคเนี่ยบอกเลยซึ่งเป็นรัฐมนตรีในขณะนั้นด้วย ขับรถกลับมาเจอรถของตำรวจกลุ่มหนึ่งก็เลยติดตามไปตำรวจกลุ่มนั้นไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เลยลงไปดูว่าตำรวจมีใครมาบ้าง
อืม
ตำรวจยศใหญ่ทั้งนั้นครับที่อยู่ในที่เลี้ยงฉลองแห่งนั้น
อืม ครับ
นะครับหลังจากที่มีการล้มการประชุมนะ
อืม
ทำให้การประชุมอาเซียนนั้น แตกสลายเลยครับ
ช่วงนั้นการเมือง ดูเดือดเข้มข้นมากนะครับ แล้วก็ช่วงปี 53 เนี่ย ตอนเดือนเมษาและก็พฤษภาก็มีเหตุการณ์ที่สี่แยกคอกวัวนะ
ครับ
รวมถึงที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็เป็นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนนั้นก็เป็นการ ของทางฝ่ายความมั่นคงนะครับผบ.พล2ในขณะนั้น พลตรีวลิต ขณะเป็นผบ.พล2นะครับก็ได้รับมอบหมายให้มาจัดระเบียบ ตรงนั้นก็เกิดการกระทบกระทั่งกัน มีการขว้างระเบิด M26 แล้วก็จนทำให้นายทหาร จากทางพล2นะ เสียชีวิตนะครับ ก็คือพันเอกร่มเกล้า
อืมครับ
นะครับเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วก็ เสแดงเอง ก็ถูก sniper ยิงเสียชีวิต เดือนพฤษภาคม ปี 53 ตรงนั้นก็โดนที่ทางขึ้นลงรถไฟฟ้านะครับตรงสวนลุมพินี กระสุนนี่มานัดเดียวเลยครับ เสแดงนี่ ไปแบบ หลังจากถูกยิงนะครับ หลังจากนั้นสักประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์ ก็เสียชีวิตแล้วกระสุนนี่เข้า นัดเดียวเลยนะครับ เข้ากะโหลกขวาออกขมับซ้าย ก็เสียชีวิตขณะที่ยืนให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
อืมครับ
แล้วก็เสแดงตอนนั้นคือเสแดงเนี่ย ความสูงเนี่ยประมาณเขาเตี้ยกว่าผมหน่อย170 กว่าๆ
ครับ
ก็ถือว่าสูงนะ และให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวนะครับ แล้วก็มีนักข่าวลุมล้อมนะ
อืม
แล้วก็ sniper เนี่ยโอ้โห
ฮะ
นัดเดียวเลยครับ
อืม
ช่วงนั้นดูเดือดเข้มข้นมาก
ครับ
ส่วนเจ๋งดอกจิกนี่ก็คงมีพยานหลักฐานว่าไปเกี่ยวข้อง กับการก่อเหตุในช่วงนั้นแล้ววันนี้ภาพที่เห็นเนี่ย
อืม
ก็มาจากโรงพยาบาล
ครับ
ก็กังวลว่าถ้า ศาลตัดสินต้องเข้าเรือนจำเนี่ยอาจจะเกิดอุปสรรคความยากลำบากในการ รักษาพยาบาลแต่ศาลก็ต้องอ่านคำพิพากษานะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์
เพราะว่าเลื่อนกันมาแล้วเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ